ครับวันนี้ผมก็มา กินเมนูลาบควายนะครับผม สูตรพะเยานะครับเป็นลาบดิบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมก็ไม่เคยกิน ลาบควายของพะเยานะครับ นี่ก็ถ้านับลาบ <coughs> ไม่กินประมาณ10กว่าปีนะครับ16 16 17ปีเลยนะครับผมไม่กินมาเหมือนกัน ก็หลังจากที่ เบนสายไม่ใช่เพิ่มคอนเทนต์แล้วกันเนาะ ในการทำ YouTube นะครับผมก็ มาโดดมาที่สายอาหารด้วยนะครับ คือน่ากินมากนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมจะให้ดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับหมายถึงหน้าตาของลาบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ครับนี่ก็เป็นหน้าตาของลาบควายนะครับผมสูตรพะเยานะครับผมของร้านเมืองปงนะครับก็หน้าตาก็น่ากินแล้วก็ร้านเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ที่ได้มาอีกอันก็คือผักนะครับผม จะบ้านผมจะเรียกว่าผักไผ่นะครับผมไม่แน่ใจว่าภาษากลางเขาเรียกอะไรนะครับแล้วก็จะมี พริกนะครับผมก็จัดแต่งหน้าตาของลาบให้ดูน่ากินนะครับเดี๋ยวเรายังไงเรามานั่งกินด้วยกันนะครับผม นี่นะครับกลิ่นหอมมากนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า จะรสชาติเหมือนลาบที่แพร่หรือเปล่าเพราะยังไม่เคยกินนะครับ ก็แต่ละจังหวัดก็จะมีความแตกต่างทางด้าน รสชาติเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ น้ำลายไหลแล้วครับ ครับมานั่งซวยลาบกันครับผมอาจจะเห็นไม่หมดนะครับเพราะว่าโต๊ะมันเล็กนะครับแล้วก็ผมใช้เลนส์ super view เลยนะครับตอนนี้ ก็มาลองดูนะครับ ข้าวเหนียวนะครับผม ลองเลย ร้านเขาให้มาเยอะมากนะครับ70 บาทเนาะ ก็คืออิ่มครับ สุดยอดครับ รสชาติเข้าถึงครับผม รสชาติคล้ายๆกับที่แพร่นะครับ แต่แพร่จะเน้นไปทางมะแขว่นเนาะ สุดยอดครับเข้าถึงครับลาบพะเยา น่าจะมีหินในข้าวนะครับ เข้าถึงครับสุดยอดรสชาติ อย่างที่ผมคาดหวังไว้เลยครับ มีความเผ็ดมีความแบบ เข้าถึงลาบนะครับ กินกับพริกนี่คือสุดยอดครับ กินกับ ผักไผ่นะครับ ต้องแบบใช้ข้าวเหนียวแล้วก็ต้องใช้มือนะครับใช้ช้อนมันไม่เข้าถึงรสชาติครับผม ตวัดก่อนนี่นะครับ คำใหญ่ๆเลยนะครับผม อาจจะมีความต่างลาบของที่บ้านผมคือ ที่นั่นน่าจะเน้นมะแขว่นเยอะกว่านี้ครับ จัดจ้านครับ น่าจะกินไม่หมดนะครับวันนี้ นี่ครับพริก จัดจ้าน ลำครับ ลำแปลว่าอร่อยครับผมภาษาเหนือ ถ้าเป็นอีสานก็ถือว่าแซ่บ นี่ครับผัก นี่นะครับลาบ <coughs> ครับยอดอาหารของภาคเหนือครับ นี่ครับ เนื้อวัวเนื้อควายถือว่าอร่อยนะครับ สุดยอดครับ <coughs> โอ้ยังมีพริกอยู่ <coughs> ได้เหงื่อแล้วครับผม อีกคำครับ พริกครับ <coughs> มีความต่างกันนิดหน่อยนะครับผม ของรสชาตินะครับ หล่น ยังมีพริก <coughs> มีหอมอยู่ครับ โอเค ข้าวจะหมดแล้วนะครับ <coughs> หาผักที่กินแล้ว มันจะเข้ากับรสชาติของลาบนะครับ พริกหมดแล้วครับตอนนี้ ข้าวเหลือแค่นี้ครับ อีกหนึ่งคำครับ ก็จะปิดคลิปแล้วนะครับผม น่าจะกินไม่หมดครับ <coughs> คำสุดท้ายก่อนปิดคลิปครับผม นี่ครับ เราพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย